นี้ชุดเกราะวีรบุรุษ อุปกรณ์วีรบุรุษก็จะถูก ปลดล็อกออกมาเอิ่มเอาอันไหนดี ซ้ายล่างแล้วกัน ชูหมวกใหม่ลด cooldown ลง สิบเปอร์เซ็นต์ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม K.1440 นะครับ กับเกมที่มีชื่อว่า Tiny Gladiator นะครับผม ซึ่ง ผมก็ได้ เล่นด่านพิเศษแล้วก็เปิดหีบไปจนผมได้อุปกรณ์ระดับสูงพวกนี้มาแล้วครับ ซึ่งผมก็จะใส่เลยนะ นี่เนี่ยหมวกอันใหม่ที่เราเพิ่งได้มาก็ใส่ไป มีดใหม่ก็ใส่ นี่ครับสถานะเอิ่มผมรู้สึกว่าอะไรหายแต่พิษแรงมากครับ พิษ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และมีฟื้นฟู แถมชุดเกราะวีรบุรุษคือมันจะคล้ายๆกันเลยอันนี้ เพียงแค่อันนี้มีลด cooldown เพิ่มครับ ลด cooldown สิบหกเปอร์เซ็นต์ มันไวไปหรือเปล่านะ มันเยอะมาก ส่วนอันนี้ก็คือแบบ มันมีพิษ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ แถมเพิ่ม speed การเคลื่อนที่ด้วย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมก็จะเล่นเลยนะ เพราะว่าผมได้ ซึ่งชุดเกราะตำนานเนี่ยผมก็ได้มาจากการเล่นด่านพิเศษนะครับ ซึ่งมันก็แบบได้เยอะดีอยู่นะ อ่ะ จัดการเจ้าซิกเกอร์กัน พลัง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม ของเรา สองพันแปดร้อย ครับ ก็น่าจะไหวอยู่ โอ้ เราถึกกว่ามันมากเลย นี่แหละ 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 อุ้ย ไม่หลบได้ไงเนี่ย นี่แน่ต้องระวังดีๆนะครับเนี่ย ระวังดีๆแทง ผมเล่นจนมันไม่ได้เล่นเลยนะเนี่ย <laughs> มันแทบไม่ได้เล่นเลย เจ้าโคลอสซัส เจ้าดาบยักษ์ก็มีข้อเสียตรงที่ว่ามันไม่มี มันไม่มี skill สำหรับเคลื่อนที่เหมือนตัวอื่นครับ ฉะนั้น คือแบบมีแค่ skill ทอร์นาโดที่มันเป็นอมตะ skill พายุมัน อ๋อ เปิดหีบกัน ผมจะว่าไปแล้วผมก็ พยายามเล่นหอคอยนรกเพื่อปลดล็อกสิ่ง เพื่อนำมาซื้อ ชิ้นส่วนสิ่งประดิษฐ์นะครับ แต่วิญญาณตัวซึ่งผมก็ได้มาแล้ว ยี่สิบห้า ดวง ขาดอีกเท่าไหร่นะ ซึ่งกว่าจะได้จิ๊กซอว์ชิ้นหนึ่งผมขาดอีก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ชิ้น ซึ่งก็ต้องกำจัดไป หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัวเป็นอะไรที่ยากครับ อันนี้ ไป ฟาเลอร์ เจ้าฟาวเลอร์โครงกระดูก เอาชุดเกราะมันดูสวยมากครับ น่าจะเป็นชุดเกราะระดับวีรบุรุษนะผมว่า คือมันดูได้ครับ ก็คือแบบเราไม่มีของพวกนี้เลย เราไม่มีเหมือนมัน เรามีแค่หมวก ซึ่งหมวกมันน่าจะเป็นหมวกระดับตำนานนะ หมวกสีดาว อืม ดีแล้วหลบหอกให้เป็น หลบหอกให้เป็น แทง แล้วก็ ยับยับ โอ้ย ขี่หอกไปแล้วฉัน แป้ง ตายไปซะติด critical พันสามครับ แรงมาก แรงจริงๆ มันคืออะไร มาต่อนะ สามดาวแล้วครับตอนนี้ แล้วก็จัดการกับเจ้าเขาหัวแกะหรือมันคือแกะหรือมันคือแพะกันเนี่ย เขาโค้งก็น่าจะแพะหรือเปล่าแกะแกะผมแกะเขาโค้ง ผมก็ไม่คาดคิดอยู่แล้วว่าจะได้สามดาวเพราะเจอมือสังหารทีไรแล้วรู้สึกไม่สบายใจทุกที ฟัน นี่แหละ ตายยากมากนี่แหละ อ้าวผมได้ดาวเดียวเองเหรอไม่นะสามดาวของข้าคืนมาผมอัพอะไรดีผมอัพกระโดดเงา ไม่นะสามดาวของเราเฮ้อผมได้แค่ดาวเดียวเอง ไม่เป็นไรจัดการเจ้าชิลเลนกัน ชิเลน หน้าตาแบบเอิ่ม เจ้าเป็นใคร นี่แหละนี่แหละนี่แหละเจ้ากล้าทำร้ายข้าเลยนี่แหละนี่แหละนี่แหละไงอย่าทำร้ายข้านะอย่าทำร้ายข้าถ้าแกข้าแก่ตาแกอย่าทำร้ายตาแก่ข้าเลยข้าไร้ความสามารถอย่านะ นี่เนี่ย เจ้าไม่ใช่เหรอที่ทำร้ายข้าเจ้านั่นแหละมันทำร้ายข้า นี่แหละอย่าทำร้ายข้าเลยอย่าทำร้ายข้าเลยอย่าทำร้ายข้าเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าอย่าอย่าข้าขอโทษข้าขอโทษ อู้ลุงขอโทษนะลุงขอโทษโอ้ย อีกแล้วเจ้าพุ่งไม่โดนข้าสักทีเลยนะ ว้าว ตาแก่บ้าตาแก่บ้านี่เนี่ย เจอพลังคนแก่เป็นยังไงล่ะแก่ก็ยังเก๋าเหมือนเดิม สมกับได้รับจากพ่อจริงๆครับ โคลอสเซียมเวลสามสิบห้าปลดล็อกแล้วสู้กันเลย เย่ เยติอยากปั้นตุ๊กตาหิมะไหมล่ะ ไม่ล่ะลุงไม่อยากปั้นว่าแต่ข้า ข้าแก่กว่าเจ้าหรือเจ้าแก่กว่าข้าเจ้ามีอายุ ทำไมแหนหลบได้อุ้ยแผ่นดินไหวมันไม่ ลูกบอลหิมะมันปาลูกบอลผมไม่รู้นะ damage เท่าไหร่แต่ไม่กล้าลงแล้วกันอุ้ยแรงอยู่นะ แรงอยู่นะ นี่แน่มันรู้อยู่ช็อตนี้ยังไงมันก็ไม่มีทางโดนอยู่แล้วอุ้ยอีกแล้วปลามันมันกัดมันปลาทั้งเล่นทั้งหิมะแล้วก็ลูกแผ่นดินไหวอ๋อเราหลบได้หลบได้ แต่เลือดมันบางกว่ามัมมี่อยู่นะ นี่แหละ <laughs> เจ้าลูก ลูกเล่นเจ้าทำอะไรข้าไม่ได้หรอก อุ้ยมันทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ ปิ้ว <laughs> คือเราแบบมันก็ตลกดีนะเราเดินหลบเอาเลย นี่แหละ ปิ้ว <laughs> เนี่ยเจอลุงแก่ๆพิ้วๆเป็นยังไงหน่อยละโอ้ เจ้าทำไรลุงไม่ได้หรอกเจ้าเยติทึม ถึงเจ้าจะมีอายุมาเป็นพันๆปีแล้วก็ตามเถอะ อุ้ยอุ้ยอย่าทำร้ายกันเลยอย่าทำร้ายลุงเลยลุงแค่แค่ลุงหนวดแก่ๆคนหนึ่งเองนะ อุ้ยอีกแล้วผมบล็อกทันบล็อกได้นะเมื่อกี้เลือดเหลือหนึ่งหมื่น เจ้าทำอะไรข้าไม่ได้หรอก ดิว ซึ่งเราเดินหลบได้ง่ายๆครับเจ้าลูกบอลหิมะมันเนี่ย เยื่อ เจ้าเจติเป็นยังไงล่ะเจอลุงแกเล่นโอ้ ได้ดาวเดียวครับ ถึงเราจะได้ดาวเดียวแต่ว่า ผมก็ได้อาวุธใหม่แล้วหรือเปล่า โอ้หมวกระดับตำนานจริงด้วยเจ้าหมวกหนามโอเคแต่ก็ไม่มีใครของอันไหนสู้วีรบุรุษเราได้เลยตอนนี้ คลิปนี้ผมก็ขอพอเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรไปนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผมและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่นปลดล็อกด่านพิเศษนี้ก่อน ในคลิปถัดไปนะครับซึ่งผมก็จะไปเล่นปลดล็อกด่านพิเศษด่านนี้แล้วก็จะ มาดูครับว่ามีดใหม่ของอาวุธใหม่หรือชุดเกราะใหม่ของผมจะเป็นยังไงขอบคุณที่รับชมขอบคุณครับบ๊ายบายครับผม ลุงหนวดไว้ก่อนมาดูกันใหม่เดี๋ยวลุงหนวดจะจัดการมัน เย่